กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่ในช่วงสาระดีๆ เอามาฝากนะครับ เป็นวิธีการออกจากระบบของ LINE นะครับสำหรับคนที่แบบออกไม่เป็นครับหาทางออกไม่เจอ บางคนก็เนี่ยกดไปที่ตั้งค่ามันใช่ไหมครับ เอ้า แล้วมันไปทางไหนต่อเนี่ย กดมาข้างล่างก็ไม่มีไม่เห็นเหมือนเฟซเลย ก็ผมก็จะมาสอนนะครับวันนี้ วิธีแรกนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วคุณเนี่ย ผมก็เคยเป็นนะผมหาทางออกไม่เจอนะครับ แล้วคุณก็คลิกเข้าไปที่นี่ครับบัญชีนะครับเนี่ยที่ผมทำเนี่ยคลิกเข้าไปที่บัญชีของเราครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาครับ แล้วก็ให้เรากดที่ลบบัญชีนะครับ แล้วมันก็จะถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบบัญชี ซึ่งผมก็จะไม่ลบครับ เพราะว่าLINE ที่ผมทำคลิปอยู่มันเชื่อมอยู่กับบัญชีนี้นะครับ ผมก็มาทำให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณครับ